ค่ะ ค่ะ อยากให้คุณผ่อนคลายตัวเองให้มากที่สุดอะค่ะ อยากให้เราไปรู้สึกแย่ในเรื่องของอดีตจนทำให้สิ่งที่คุณหวังไว้ในอนาคตเนี่ย มันผ่านเลยไปหรือว่ามันไม่มีสิ่งอะไรที่ดีเกิดขึ้นนะคะ
ทุกๆวันเบอร์โทรฮอตไลน์หมายเลข 1667 ซึ่งเป็นเบอร์สายด่วนของสถาบันกัลยาราชนครินทร์จะถูกเรียกเข้ามามากกว่าวันละ 50 สาย พนักงานศูนย์ฮอตไลน์ที่เข้าเวรเพียงกะละ1คนต้องทำงานหนักจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่ต่างอะไรกับการทำงานของเจ้าหน้าที่มูลนิธิฮอตไลน์ซึ่งเป็นองค์กรภาคเอกชนที่ตลอดทั้งวันเสียงโทรศัพท์ก็จะดังอยู่ตลอดเวลาเพื่อรับฟังปัญหาเรื่องต่างๆของคนที่ต้องการที่พึ่งทางใจตั้งแต่เรื่องราวในชีวิตประจำวันที่ทำให้เกิดความเครียดจนถึงคนที่กำลังเผชิญปัญหาในระดับวิกฤตสุขภาพจิตจนถึงขั้นตัดสินใจจะฆ่าตัวตาย
สาเหตุของการที่เขาป่วยตรงนี้เนี่ยอาจจะมีจากหลายสาเหตุด้วยกันนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของ ความเครียดนะคะเรื่องของปัญหาการปรับตัวอยู่ในสังคมที่รับความกดดันนะคะมีปัญหาความเครียดปัญหาเศรษฐกิจนะคะปัญหาสังคมต่างๆที่รุมเร้ารวมทั้งปัญหาครอบครัวด้วยนะคะก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถปรับตัวได้แล้วเขาก็เกิดอาการป่วยทางจิต บางครั้งเนี่ยมีความคิดถึงขนาดจะฆ่าตัวตายนะคะเมื่อโทรมาให้บริการโทรมาขอรับบริการจากเราเนี่ยนะคะเราก็จะช่วยให้เขาได้คลายเครียดนะคะให้เขาระบายความทุกข์แล้วก็ให้เขาได้ เกิดความยั้งคิดนะคะให้เขาได้ทบทวนในความคิดที่เขาจะทำร้ายตัวเอง หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะรู้สึกดีขึ้นแล้วก็หยุดยั้งความคิดที่จะทำร้ายตัวเองในที่สุด
จากสถิติการให้บริการสายด่วนสุขภาพจิตของกรมสุขภาพจิตทั่วประเทศพบว่าในปี 2551 มีผู้ใช้บริการสายด่วนสุขภาพจิตมากกว่า 27,000 รายซึ่งเป็นตัวเลขที่เพิ่มมากขึ้นอย่างน่าวิตก
คนที่โทรเข้ามานะคะจะมีสภาวะของการซึมเศร้าที่โทรเข้ามาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน
มีบางรายที่โทรมาเครียดในเรื่องของการทำงานตกงาน นะคะก็ถ้ายิ่งการเมืองเป็นอย่างนี้ก็คงอาจจะต้องทำให้มีคน โทรเข้ามาปรึกษากับเราเยอะมากขึ้นนะคะ
จากแบบทดสอบดัชนีวัดสุขภาพจิตของคนไทยที่ตรวจสอบความพึงพอใจในชีวิตความผิดหวังความท้อแท้ความวิตกกังวลความทุกข์ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยและความรู้สึกด้านอื่นๆพบว่าคนไทยมีปัญหาด้านสุขภาพจิตเพิ่มขึ้นและปัญหาที่ทำให้เกิดความทุกข์อันดับหนึ่งก็มาจากสถานการณ์ความขัดแย้งรุนแรงทางการเมือง ส่วนอันดับที่2มาจากปัญหาเศรษฐกิจความยากจนและการว่างงาน
โคตรเซ็ง ชีวิตบ้านนอกโคตรเซ็งเลย ชีวิตในกรุงเทพก็โคตรเซ็ง
และอันดับที่ 3 มาจากปัญหาด้านความสัมพันธ์ระหว่างคนใกล้ชิดและครอบครัว
สาเหตุอะไรทำให้ประชาชนไทย มีความเครียดมีปัญหาสภาพจิตนะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบย่อยของสุขภาพจิตคือองค์ประกอบเรื่องของ สิ่งเกื้อหนุนปัจจัยสิ่งแวดล้อมและสิ่งเกื้อหนุนของเขา หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าสภาพเศรษฐกิจ ทั่วโลกก็เป็นอย่างนี้ครับสภาพเศรษฐกิจมีอิทธิพลมากที่สุดนะครับและยาวนานที่สุดเกี่ยวพันกับสภาพจิต เรื่องที่สองก็คือเรื่อง ปัญหาทางด้านความขัดแย้งทางการเมือง อาจจะเป็นเพราะว่า ชีวิตมันไม่เหมือนเดิม มันมีการต่อสู้ดิ้นรนมากแล้วทุกคนก็โดดเดี่ยวมากขึ้นเพราะสุขภาพจิตที่ดีนั้นเนี่ยจำเป็นต้องมีการสนับสนุนจาก ญาติพี่น้องคนรอบข้างสังคมเราห่างกันเยอะอยู่เป็นตัวของตนมากซึ่ง เมื่อ มีปัญหาให้แก้แล้วแก้ไม่ได้มันก็เหงาโดดเดี่ยวนี่มีมันก็เห็นเป็นความเครียดหงุดหงิดโมโหง่ายทะเลาะยิงกันนะครับหรือ ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเลยคือสุดๆก็คือป่วยเป็นโรคซึมเศร้าที่เราเห็น
จากการสำรวจของโพลจากหลายสำนักในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ปัญหาที่บั่นทอนความสุข สร้างความเครียดทางใจของคนไทยมากที่สุดในขณะนี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นปัญหาด้านความขัดแย้งทางการเมือง มนตรีจิตวิมลประเสริฐ หรือไก่นาโนวัย 40 ปี ดีเจและนักร้องจากสถานีวิทยุชุมชนคลื่น 106.25 อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เกิดอาการคลุ้มคลั่ง นอนเปลือยกาย อยู่ที่เกาะกลางถนนสุขุมวิทบริเวณ 5 แยกปลาหมึก ทางเข้าตลาดสัตหีบ
ผมจะตายอยู่แล้ว
จากคำบอกเล่าของเพื่อนบอกว่านายมนตรีนั้นเป็นหนึ่งในแฟนพันธุ์แท้ผู้เกาะติดสถานการณ์ด้านข่าวสารการเมืองมาโดยตลอดและเก็บรับเอาความรู้สึกเหล่านั้นมาเป็นความวิตกกังวลในชีวิต
พอไปเห็นระเบิดแล้วเห็นภาพแล้วก็เลยเกิดอาการคลุ้มคลั่ง แล้วก็มาจากรายการก็มีความรู้สึกว่าพูดไม่อยู่กับร่องกับรอยไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แล้วก็พอมาวันนี้ปุ๊บก็แก้ผ้าเดินแล้วก็คลุ้มคลั่งขึ้นมา
แล้วเขาไปเห็นอะไรมาฮะ
เห็นระเบิด
เขากลับมาอะไรเป็นงี้เลยฮะ
เครียดนะเขาเครียด
นายมนตรีถูกนำตัวเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแพทย์เจ้าของไข้ได้ดำเนินการส่งตัวเขาไปรับการรักษาต่อกับจิตแพทย์เพราะเกรงว่าหากปล่อยอาการไว้เรื้อรังในระยะยาวนายมนตรีอาจจะมีอาการคลุ้มคลั่งกลับซ้ำเมื่อจิตใจได้รับความกระทบกระเทือนเช่นนี้อีก
บางอย่างบางคำพูดเขาเนี่ยทำให้สงสัยว่าอาจจะมีภาวะทางจิตเวชได้ ก็ได้เขียนใบส่งตัว แล้วก็ส่งไปปรึกษาคุณหมอจิตเวชที่โรงพยาบาลอาภากรก็อาจจะต้องให้คุณหมอทางจิตเวชเขาตรวจเพิ่มเติมอีก
ป้าคิดว่าน่าจะเกิดจากสาเหตุอะไร
เครียดน่าจะเครียด
เครียดก่อน
เครียด
แต่บ้านเมืองตอนนี้มันก็น่าเครียดหรอก
ไม่น่าเครียดอยู่
เขาบอกไปไหนก็อย่าไปคุยเรื่องการเมืองเดี๋ยวไปเจอฝั่งตรงข้ามแล้วมันไปทะเลาะกัน
จะทะเลาะกันเนาะ
แม้ทุกวันนี้อาการของนายมนตรีจะดีขึ้นและสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติ แต่อาการคลุ้มคลั่งที่เคยปะทุรุนแรงขึ้นมาครั้งนี้ยังคงครุกรุ่นอยู่ในจิตใต้สำนึกของนายมนตรีและพร้อมที่จะระเบิดขึ้นมาได้อีกครั้งหากตกอยู่ในสถานการณ์ที่เห็นคนไทยทำร้ายกันเอง ความขัดแย้งรุนแรงทางการเมืองในขณะนี้จึงเป็นสาเหตุสำคัญอีกประการหนึ่งที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศต้องตกอยู่ในสภาวะเครียดและกดดันส่งผลกระทบโยงใยถึงปัญหาต่างๆตามมาอีกมากมายทั้งปัญหาด้านความสัมพันธ์สัมพันธภาพกับคนรอบข้างจากความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันและความรู้สึกโกรธแค้นชิงชังต่อคนที่มีทัศนคติไม่ตรงกันซึ่งส่งผลต่อจิตใจจนทำให้ปัญหาสุขภาพจิตของคนไทยมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้น เมื่อรถไฟชั้น 3 สิ้นสุดการเดินทางที่ชานชาลาหัวลำโพง ชีวิตฉากใหม่ของสวาทและคำไมายสองสามีภรรยาจากจังหวัดอุดรธานีผู้ถูกความยากจนบีบคั้นให้ต้องทิ้งภูมิลำเนาเพื่อเข้ามาตายเอาดาบหน้าในเมืองใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้น แม้ไม่มีสิ่งใดจะรับประกันว่าสวาทและคำไมายจะฝากชีวิตและความหวังไว้ในเมืองที่สับสนวุ่นวายผู้คนแข่งแย่งแข่งขันและเต็มไปด้วยความแปลกแยกนี้ได้หรือไม่แต่ทั้งคู่ก็ตัดสินใจเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
ทำไมพี่ถึงตัดสินใจมาล่ะคะ
เพราะว่ามันอยู่บ้านเราไงมันก็จนน่ะมันจนแบบ คิดว่าในกรุงเทพมันดีกว่านะ ที่เนี่ยที่สุดท้ายความหวังของเราไง ความหวังของเราก็อยู่ที่นี่ที่เดียว
ตอนที่ออกมาจากอุดรนะคะพี่หวังอะไรไว้บ้างคะ
ความหวังผมครับขอมีเงินไปใช้จ่ายในครอบครัวแค่นี้ก็พอละ
แล้วพี่มีหนี้สินบ้างไหมคะที่บ้าน
ก็มี1,000ยืมค่ารถเขามานะครับ
เมื่อหมดฤดูทำนา แต่ดอกเบี้ยจากหนี้สินทั้งค่าปุ๋ยและค่ายายังคงถีบตัวสูงขึ้นเป็นเท่าทวีคูณอย่างไม่มีวันหมด หัวลำโพงจึงเป็นจุดหมายปลายทางของชาวนาผู้ยากไร้ที่หลั่งไหลกันเข้ามาเพื่อหางานทำ